สวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้น้องๆหลายคนนะครับ บอกว่าอืม พี่ป๊อปเก็งกำไรยังไงพี่อ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกวิธีการแล้วกันนะฮะว่าใช้อะไรดูบ้างนะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปตลาดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายในส่วนของนักเตะที่เคยเก็งกำไรมาก่อนแล้วกันเนาะ เราเข้าไปที่เอาเป็นตำแหน่ง striker ก่อนก็ได้ โอ้ แต่ว่ามันก็นานแล้วนะ striker เอาเป็น แอล ดับเบิลยู ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ส่วนแรกนะครับ นักเตะที่อ่าพี่จะดูนะครับ หนึ่งก็คือนักเตะ มีชื่อเสียงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการมีชื่อเสียงเนี่ยก็ มันก็ทำให้เราอยากเล่นเนาะ อ่ะ อย่างสมมติว่าวินิซิอุสเนี่ยอยากเล่นไหม ก็อยากเล่นเนาะใช่ไหม ถ้าราคามันต่ำสุดเนี่ยก็มันก็อยากอยากจะใช้ใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวินิร่างนี้ดิเป็นไงบ้าง ร่างนี้นะครับ อ่าโอเค อ่ะสมมตินะ สมมติร่างนี้นะครับ อ่าวินิโอเค อ่ะร่างนี้ไม่เคยเก็ง <laughs> ข้ามไปเลยแล้วกัน เอามาร่างที่เคยเก็งกำไรดีกว่านะครับ ร่างที่เคยเก็งกำไรก็อ่าอย่างเป็นเนย์มาร์อะไรเงี้ยนะครับ เนย์มาร์เคยเก็งกำไร อ่ามีใครบ้าง มีเนย์มาร์ มีมาตินาลี่อ่ะเอามาตินาลี่ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าหรือหลุยส์ดิอาร์ตอะไรประมาณนี้อ่ะเป็นหลุยส์ดิอาร์ตแล้วกัน เพราะว่าล่าสุดเพิ่งเก็งมาเนาะ มาตินาลี่ก็ เก็งมาเหมือนกันนะ ใกล้เคียงกันครับ เอาเป็นหลุยส์ดิอาร์ตก่อนนะครับอ่าข้อดีของหลุยส์ดิอาร์ตนั่นคือนักเตะดังเนาะ ดังไหม ดังนะ ก็ถือว่าดังครับ อยู่สโมสรลิเวอร์พูลนะครับอ่าในเรื่องของ stat ของเขาเป็นไงบ้างนะครับ เราก็เข้าไปดูนะครับ นะ stat stat ของ แอล ดับเบิลยู จริงๆก็ควรจะสี่ดาวนี่นะครับ ถ้าสามดาวนี่คือตัดทิ้งเลยนะ ถึงแม้ว่าจะดังขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าสามดาวนี่คือ อืม คนไม่น่าจะเอามาใช้อ่ะ เอาพูด <laughs> พูดง่ายๆนะ เราเราขายนักเตะให้คนอ่ะ เออ ถ้าคนมัน ถ้า stat มันไม่ดีอ่ะ เราจะ เราจะขายออกหรอ ก็ขายไม่ออกใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย stat ก็ต้องดีเหมือนกันนะครับ อย่างลุยส์ดิแอสเนี่ย stat ดีมากนะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะครับ เนี่ย stat อ่า skill move สี่ดาว stat พวกนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ เท้าสี่ห้านะครับ คุณสมบัติก็โอเคนะ หลายๆอย่างนะครับ ของ ของ stat นักเตะเขาค่อนข้างดีนะครับ อาจจะบอกว่าเป็นตัว meta ไหม ได้นะ ตัว meta ในที่นี้คือคนเนี่ยนิยมใช้กันนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ลุยส์ดิแอส ราคาไม่แพงคนนิยมใช้นะ ก็ถือว่าเป็นตัว meta แล้วกันนะ ตัวเป็นตัวยอดนิยมแล้วกันนะครับ เออ เป็นตัว recommend นะประมาณนี้นะครับอ่ะชื่อเสียงดังนักเตะก็เออ stat นักเตะก็โอเคนะครับ ตำแหน่งเป็นไงบ้างคู่แข่งเยอะไหมนะครับเราก็ไปดูนะครับคู่แข่งเยอะไหมจริงๆคู่แข่งเยอะนะแต่ถามว่าราคาเป็นยังไงบ้างเออมันก็ดูดูแล้วราคามันก็ไม่แพงนะ มันก็น่าใช้ครับผมอืมถ้าเทียบกันอ่ะเก้าสิบเอ็ดกับเนย์มาร์กับลุยดิแอสโอ้โหเนย์มาร์สิบเก้าล้านลุยดิแอส ไม่กี่ล้านเออเราก็เอาลุยดิแอสดีกว่าเนาะใช่ไหมอืมประมาณนี้ครับ ดูตรงนี้ด้วยก็ดีนะเนี่ยตรงพวกเนี้ยถ้าดูแล้วฟ้าอย่างเดียวนี่คืออาจจะ อาจจะไม่นิยมจริงๆนะแต่อันนี้มีมีแดงมีฟ้ามีแดงมีฟ้านะครับผมอ่ะแต่ถ้าแดงหมดเลยนี่ก็จะดีมากนะครับแต่อันนี้ก็เป็นไปได้ยากเนาะนักเตะเก่าแล้วนะครับมันก็จะมี มีซื้อมีขายมีซื้อมีขายอยู่แล้วนะครับ เนาะในส่วนนี้นะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสมาชิกต่อจากนี้ไปนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ชอบในเรื่องของการเก็งกำไรนะครับผมซึ่งโดยปกติพี่จะมีคลิปเก็งกำไรดีๆให้ทุกๆสัปดาห์นะครับในส่วนของน้องชายที่น่ารักนะครับแต่ต่อจากนี้ไปครับจะมีสมาชิกแค่ระดับเดียวนะครับซึ่งก็ลดลงมาให้อยู่ที่เดือนละห้าสิบบาทนะครับผมซึ่งหลายๆคนนะครับเก็งกำไรได้ดีมากๆเลยนะครับบางคนแบบเป็นร้อยล้านนะครับ เนาะก็มีคลิปให้ทุกสัปดาห์นะครับรับรองว่าไม่หลงป่าแน่นอนในเรื่องของการหาเงินหากำไรนะครับเพื่อที่เราจะเอามาทำทีมของเราให้มันเติบโตยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมแค่สมัครสมาชิกครับก็ได้สิทธิพิเศษแล้วนะครับเจอกันครับผม
อ่ะ แล้วก็ราคาต่ำสุดหรือยังนะครับก็มันจะมีช่วงหนึ่งเนาะช่วงกิจกรรมท้ายกิจกรรมนะครับคือแบบว่าลุยดิแอส แอล ดับเบิลยู ตอนนั้นใครมาอ๋อวินิซิอุสมานะครับผมวินิวินิวินิตรงนี้ให้ดูตรงวินิ วินิวินิ ไหนวินิอยู่ไหนวะ วินิไหนวะ นี่วินิร่างนี้มาครับผม ร่างนี้มาครับเนี่ย เก้าสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับ โอ้โหกดลุยดิแอสแบบเละเทะเลยนะครับผม stat วินิก็ประมาณนี้ครับคือ stat วินิดีนะ แล้วแจกฟรีด้วยนะครับผมอ่าดังนั้นเนี่ยในในจุดของตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นี่คือโดนกด เละเทะเลยนะครับดังนั้นลุยดิแอสก็โดนกดเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ตามที่เห็นกันเนาะเมื่อกี้ เนี่ยครับก็ตามที่เห็นเนาะไปดูกราฟก็ได้ครับ ไปดูกราฟนิดนึง นี่โดนหนักเลยครับผม ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะครับนะ ก็ดังนั้นเนี่ย อ่ะก็ซื้อสิครับผมราคาต่ำสุดแล้วนะครับ ลุยดิแอสนะถามว่ามันจะขึ้นเหรอพี่โอ้โหโดนกดขนาดนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็การเก็งกำไรมันก็คือการเดาทิศทางนั่นแหละนะครับ การเดาทิศทางล้วนๆเลยนะครับ ถามว่าเป็นไงบ้างพี่ก็ขึ้นมานะ ก็ขึ้นมา ก็ปัจจุบันก็อยู่ตรงนี้ครับผม ก็อยู่แถวๆนี้แหละนะครับ อืม ขึ้นไหมล่ะ <laughs> ถ้าไม่ขึ้นจะเอามาคุยได้ใช่ไหมเออ นี่แหละ มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับนะก็ประมาณนี้ครับ เนาะ อ่ะ ตัวนี้เคย เคยเก็งกำไรมาก่อน มีตัวไหนที่เคยเก็งอีกไหม มาตินาลี่ก็เหมือนกันนะครับ มาตินาลี่ก็คล้ายๆกันแหละนะครับ หนึ่งก็คือนักเตะดังนะครับ ดังไหม ก็ดังอยู่นะ stat ดีไหมอ่ะ ไปดูกัน มาตินาลี่ stat ดีหรือเปล่า อ่ะ อย่างน้อยๆก็คือ skill move สี่ดาวแล้วล่ะนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องเท้านิดนึงนะ มาตินาลี่เรื่องเท้ามีปัญหาหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ถ้าตัดมายิงก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าเข้าเขาเท้าซ้ายอาจจะมีปัญหา แต่พยายามเข้าเท้าขวาให้ได้ <laughs> stat เป็นไงบ้างครับ ก็โอเคนะ speed ดีนะครับ ความคล่องตัวโอเค อ่า ก็ถือว่าโอเคแหละ เออ นักเตะดัง เออ stat อาจจะไม่เยอะมากก็ได้ แต่ขอให้มี skill move สี่ดาว เท้าไม่แยกจนเกินไปก็มันก็น่าเล่นได้ครับ คุณสมบัติเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ ก็ได้อยู่นะครับ work rate อาจจะไม่เกี่ยวเพราะว่า แอล ดับเบิลยู เนาะ ยังไงก็ได้นะครับ work rate ยังไงก็ได้นะครับ ส่วนตัวนะ ขนาดพี่ใช้อองดีกลางๆยังโอเคเลยนะครับ อันนี้เราเราไปดูราคานักเตะกันบ้างนะครับ ราคานักเตะนะครับก็เนี่ยครับจาก ยี่สิบ ล้านอยู่ๆก็หล่นตุ๊บมาครับผม อ่ะหล่นตุ๊บมาอย่างนี้ นั่นหมายความว่ามันอาจจะมีเด้งขึ้นมานะครับ ซึ่งก็เด้งขึ้นมานะ พี่ก็เข้ามาช่วงนี้นะ คือคือเคยเก็งมาตินารีมาช่วงนี้นะครับ อ่ะช่วงนี้แล้วก็ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาก็ปล่อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็มันก็ประคองตัวนะ เนี่ยกราฟมันก็หักหัวขึ้นอยู่นะ ประคองตัวอยู่นะครับผม อ่ะก็เคยเก็งกำไรมาก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการดูนะครับ ราคาต่ำหรือยังนะครับ ต่ำสุดยังก็ต่ำแล้วนะครับอ่าเนมาอ่าประมาณนี้ เนมาก็เหมือนกันนะครับ คือนักเตะดีนะครับอ่ะ stat ดีอยู่แล้วนะครับ เนมาเป็นร่างการ์ดทองเนาะ โดนผลิตออกมาเยอะนะ แต่ว่าราคาเนมาค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ อ่า เนี่ยดู stat ก่อนนะครับ นักเตะดัง stat ดีนะครับ skill move โอเคนะครับ เท้า ห้าห้า คุณสมบัติแจ่มนะครับ ไปดูกราฟกัน อ่ะเนี่ยครับ คือเนมาเนี่ยเคยอยู่ที่ สิบหก ล้านมาก่อนแบบราคาแข็งโป๊กมากเลยนะครับ แข็งมากๆเลยนะครับ จำไม่ได้ว่าตอนนั้นโดนกระทบจากใครนะ น่าจะเกี่ยวกับวินิซิอุสไหม น่าจะใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะวินิซิอุสนี่แหละ มาทำให้ราคาเนมาเป๋นิดนึงนะครับผม อ่ะเป๋นิดนึงนะครับ พอเป๋ปุ๊บเราก็เข้าครับผม อ่ะราคาต่ำสุดแล้วนะครับ ก็เด้งขึ้นมาแล้วก็ขายไปนะครับ เคยทำกำไรกับเนมาไปรอบหนึ่งนะครับ คล้ายๆกันเนาะ อืม นี่แหละนะครับ ก็ดูราคา เอ๊ะ มันต่ำสุดหรือยังเนี่ย ดูจากที่แบบราคาสูงสุด สิบหก ล้าน คิว เก้าเก้าเก้า นะครับผม มันลงมาอย่างนี้ อ่ะ เสร็จสิครับ เนาะ ประมาณนี้นะครับ มีใครอีกไหม ตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู หมดแล้วนะ แอล ดับเบิลยู หมดแล้ว อาร์ ดับเบิลยู อ่ะ อาร์ ดับเบิลยู มีใครบ้างที่เราเคยเก็งกำไรมาก่อน เดี๋ยวขอดูหน้าตานิดนึงนะ ดูหน้าตาแล้วมีโจโคเนี่ยล่าสุดนะครับ โจโคล่าสุดเคยเก็งไปตอนเดี๋ยวนะ ให้ดูนักเตะก่อน โจโคดังไหม ก็ดังอยู่นะ เคยอยู่หลายสโมสรนะครับผม อ่ะ ที่แน่ๆหนึ่งในนั้นคือลิเวอร์พูล <laughs> อาจจะไม่ดังกับลิเวอร์พูลมากนะครับผม อ่ะ ช่วงนั้นช่วงปลาย อ่า ปลายการค้าแข่งของโจโคแล้วนะครับ อ่ะ skill move สี่ดาวนะครับ อ่า skill move สี่ดาวมันก็โอเคแล้วนะครับ เท้าโอเคไหมโอเคนะครับ stat เป็นไงบ้างนะครับ speed โอเคนะ ความคล่องตัวดีนะครับ เอาเป็นว่า stat โจโคเนี่ยไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าเป็นตัวดี ที่สำคัญคือเป็นนักเตะไอคอนด้วยนะครับนะ คุณสมบัติเป็นไง ก็โอเคนะ เนี่ยคุณสมบัติขอให้มันมีคุณสมบัติก็โอเคแล้วนะครับ ดีกว่าไม่มีนะครับ มีน้อยดีกว่าไม่มีนะครับ อ่ะ work rate ประมาณนี้นะครับ โจโคนะครับ ข้อตอนนั้นเป็นไงบ้าง อ่า ตอนนั้นนะครับก็ราคานักเตะเนี่ยมันค่อนข้างต่ำสุดแล้วนะ คือต่ำสุดของโจโคเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้า ล้านนะครับ ห้าจุดเก้า หรือประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้มันมันมันลงมาแป๊บเดียวลงลงมาไม่นานครับ แต่สุดท้ายก็เราก็ซื้อในช่วงที่แบบราคามันลงต่ำนะครับ แล้วก็ห้าประมาณห้าหรือหกล้านประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็ไปขายในช่วงประมาณสัก แปดเก้า ล้านเนาะประมาณนี้ครับ มันขึ้นไปประมาณสัก แปดเก้า ล้านนะครับ หรือว่าเท่าไหร่วะจำไม่ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าหรือว่าเจ็ดล้านจำไม่ได้เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าราคามันต่ำสุดนะครับ น่าจะจุดจุดจุดเนี้ยหรือไม่ก็จุดนี้นะครับ แล้วก็ไปขายในราคาประมาณสักเก้าล้านนะครับ แปดเก้าล้านประมาณนี้นะ พอดีทำกำไรไปสองรอบนะครับ รอบรอบนี้แล้วก็รอบนี้นะครับ รอบแรกแปดล้านก่อน รอบสอง เก้าล้านนะครับ โจโค เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ คืออ่ะย้ำนะครับ สิ่งสำคัญคือ หนึ่ง คือนักเตะดังนะครับ สอง คือ stat ดีนะครับ ตำแหน่งเป็นไงบ้างนะครับ เก้าสิบเอ็ด เป็นไงบ้าง ไม่ค่อยมีคู่แข่งนะ ตอนนั้นคู่แข่งก็มีมีโมซาร่าซึ่งแพงนะครับ แล้วชาก้าก็สามดาว มันมันเทียบกันแล้ว เออ เออ โมซาร่าก็แพงเกินไป โจโคก็ราคาไม่แพงนะตอนนั้นนะครับ ก็ ก็มองว่า เอ้ย คู่แข่งก็ ก็สู้กับคู่แข่งได้ราคา ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ราคาต่ำสุดย่างตอนนั้นก็ต่ำสุดแล้วนะครับ ก็ซื้อโจโคมานะครับ ประมาณนี้ ก็ได้กำไรกันมานะครับ มาตัวล่าสุด อ่ะ ตัวนี้กันบ้างดีกว่า นี่ เปอร์ตีนะครับผม โอ้โห ราคาแบบต่ำเตี้ยรีดินมาก อ่ะทำไมเลือกตัวนี้ครับพี่ป๊อป อ่าหนึ่งก็คือเป็นนักเตะดีนะ ส่วนตัวนะ คือมองว่าเอ้ยนักเตะคนนี้ดังแน่ๆนะครับ เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ คือคือเราก็มองว่าเอ้ยถ้าเราจะซื้อนักเตะ ซี ดี เอ็ม สักคนหนึ่ง เราจะมองใครดีก็เปอร์ตีนี่แหละนะครับ ค่าพลังก็ไม่แย่นะนี่ครับ อาจจะมาด้วย โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม นะครับ มันดู โอ วี อาร์ น้อยไปนิดนึงนะครับ โอ วี อาร์ น้อยไปนิดนึง มันก็เลยแบบคนอาจจะไม่นิยมใช้ แล้วก็ที่สำคัญคือมันอยู่ในกิจ wild card อยู่นะครับ นักเตะโดนผลิตมาเรื่อย ราคามันก็เลยแบบไม่ขึ้นสักทีนะครับ เนี่ย stat ดีนะ เนี่ยเกมรับของเขาไม่แย่นะครับ คุณสมบัติอาจจะไม่มีเน้น tackle หรอกนะครับ มีพวกนี้แต่ว่าถ้าใครที่เคยใช้เปิดตีก็จะรู้ว่าเฮ้ยเปิดตี เอ ไอ ดีนะ การเข้าบอลอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะเข้าบอลแม่นยำนะครับ ค่า stat ตรงนี้ครับ ความก้าวร้าวเนี่ยเข้าบอลดุมากมากเลยนะครับเนี่ย ถึงเนื้อถึงตัวนะครับ <laughs> ความก้าวร้าว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันบ้างครับ อ่ะกราฟนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ เคยขึ้นไปสูงเนาะ เพราะว่ามันเข้ามาวันที่เจ็ดเดือนหนึ่งนะครับ เข้ามาปุ๊บแล้วก็เละเลยครับผม ปรืดร่วงมาแล้วครับ อยู่ประคองตัวนะ อยู่ประมาณสักสิบ สิบเอ็ดล้านประมาณนี้ครับผม สิบ สิบเอ็ดล้านนะครับผม พอจบกิจเป็นไงฮะ เราก็ดูแล้ว เอ้ย จบกิจน่าจะขึ้นแหละ มันดูจาก อ่า คู่แข่งเป็นไงบ้าง คู่แข่ง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ คู่แข่ง ถ้าจะให้เลือกในตัว โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม เราจะเลือกใครล่ะ เราจะเลือกมาทิวุฒหรอ ไหม หรือจะเลือกใคร อ่ะ เราก็เลือกเปอร์ตีใช่ไหมครับ มันก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ เออ ที่สำคัญคือตอนนั้นมันไม่แพงครับ เออ เก้าสิบสาม มีคาเซมิโร่ คาเซมิโร่ก็แพงมากนะตอนนั้น ก็เลยคิดว่าเปอร์ตีน่าจะ น่าจะขึ้นนะครับ ซึ่งก็สุดท้ายก็ขึ้นไปที่ สิบห้า ล้านเนาะ อืม ก็ได้เงินได้กำไรกันไปพอสมควรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ราคาตอนนี้ก็ทรงๆตัวอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้า ล้านประมาณนี้ครับ เนาะ ประมาณนี้ มีใครอีกไหมอ่ะ อ่า ถ้าจะมีชุดเก่าๆเลยเนี่ยก็เป็นตูเล่ ยายาตูเล่นะครับ ยายาตูเล่ร่างนี้นะครับ โอ้ เก็งกำไรตั้งแต่ สองจุดหก ล้านนะครับ <laughs> ตั้งแต่ตูเล่ร่างนี้ สอง สองล้านกว่านะครับ ถามว่าทำไมเก็งตัวนี้ ก็หนึ่งก็คือเป็นนักเตะ skill move สี่ดาวนะครับ ก่อนหน้านี้นะเคยเก็งนะ ตัว ตัวนี้นะครับ ยายาตูเล่ skill move สี่ดาว stat ตอนนั้นดีนะครับ ก็เลยคิดว่าตอนนั้นอยู่ที่ประมาณสักสองล้านนะครับ แล้วก็ขึ้นมาประมาณสักสามล้าน สองจุดสอง ล้านเนี่ยครับ ขึ้นมาสามล้าน มัน มันตูเล่เนี่ยเก็งกำไรจนแบบว่า เก็งแล้วเก็งอีกเก็งเก็งหลายรอบ <laughs> เก็งตั้งแต่ราคาดีจนราคาตกนะครับ อืม คุณสมบัติของตูเล่ก็ประมาณนี้ครับผม เนาะตามที่บอกไปก็คือนักเตะดังนะ stat ดีนะครับ ตำแหน่งคู่แข่งเป็นไงบ้างนะ แล้วก็ราคาตอนนี้ต่ำสุดหรือยังนะ ประมาณนี้ครับ ตูเล่ก็เป็นตัว ตัว ตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวขอดูกราฟดิ ไม่ได้แล้วนะ <laughs> กราฟสมัยก่อนไม่ได้นะครับ ตอนนี้มันแบบกราฟนิ่งมากนะครับผม ดิ่งมากตอนนี้นะครับ เออ ราคาขึ้นเฉยเลยตอนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สามตัวนี้ ก็ถือว่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับเนาะ ก็ ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกว่าเอ้ยยังงงๆอยู่นะครับ ก็สมัครสมาชิกได้นะครับผมก็จะลงคลิปเก็งกำไรให้นะครับ อย่างน้อยอาจจะได้เห็นภาพชัดเจนกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นภาพกว้างๆนะครับว่าที่เอ้ยพี่ใช้วิธีไหนในการเก็งกำไรบ้างนะครับเนาะ โอเคคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ